ชีวิตที่ต้องสูญเสียหรือแม้แต่บาดเจ็บหรือสูญเสียอวัยวะซึ่งผมต้องถามรัฐบาลแต่ตอนนี้ผมถามไปถึงต้นตอก่อนเพราะรัฐบาลเนี่ยมันถูกอนุญาตให้เสือกโดยกลไกของกฎหมายเหล่านี้มันถึงลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ไงถูกไหมใครอนุญาตให้มึงเสือกกลไกกระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าไงแล้วถ้าล่าช้าแบบนี้แปลว่าการรอของผมมันต้องได้รับผลที่สาสมแปลว่าการตัดสินของศาลฎีกาและศาลรัฐธรรมนูญคุณคงต้องรู้ว่าคุณจะช่วยชดใช้บาปกรรมกับศพกับคนที่บาดเจ็บขาขาดแขนขาดด้วยคำตัดสินเช่นไรถูกต้องไหมผมพูดในฐานะประชาชนนี่ขนาดว่าพูดตรงผมอยู่กรุงเทพไม่มีญาติพี่น้องที่ต้องห่วงแถวนั้นเลยผมยังรู้สึกขนาดนี้คุณนึกภาพสิวันนี้คนที่เขาสูญเสียลูกสูญเสียญาติพี่น้องสามีไปเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงสุดท้ายกลายเป็นแค่ตัวเลขว่าเจ็บกี่คนตายกี่ศพเป็นตัวเลขแค่หนึ่งเลขที่นับไปเรื่อยๆเหรอมันคือชีวิตมันคือครอบครัวของเขาซึ่งทุกวันนี้คนที่สามารถเปลี่ยนสร้างความปลอดภัยได้คือหนึ่งคือรัฐบาลสองคือกระบวนการยุติธรรมอย่าว่ามาถอนงอกเลยนะฮะเพราะว่าความล่าช้าเหล่านี้จริงๆมันก็ล่าช้ามาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันล่าช้าจนเห็นว่าฝีมันแตกเช้านี้ไงจริงๆก่อนหน้านั้นมันก็มีอาการแล้วเพราะว่าทหารขาขาดทหารก็ไม่ควรจะขาขาดเพราะความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมความล่าช้าของความยุติธรรมคือความอยุติธรรมเพราะการลอยหน้าลอยตาของนักโทษและนายกขายชาติมันคือความชิบหายของประเทศชาติทุกวันนี้ซึ่งไอ้นักโทษเนี่ยก็ไม่สามารถจะลอยหน้าลอยตาได้หรืออีนักอีนายกซึ่งมันขายชาติมันต้องหลุดจากตำแหน่งหรือได้รับโทษเพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาทำงานได้รวดเร็วแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดก็คือบอกว่าเราพูดถึงศาลไปแล้วก็ไม่รู้จะรู้สึกรู้สาอะไรไหมว่าความล่าช้าของคุณที่คุณอ้างว่าให้ความยุติธรรมกับผู้ต้องสงสัยหรือจำเลยผมถามยุติธรรมกับประชาชนที่วันนี้เขาบาดเจ็บสูญเสียชีวิตไหมแล้วคุณจะชดใช้เขาได้ยังไงจะชดใช้ด้วยอะไรครับผมถามต่อให้ชดใช้ด้วยหัวไอ้ภูมิธรรมหัวไอ้แพทองธารตัดมันแปดผลสิบผลยังไม่คุ้มเพราะมันไม่มีค่างั้นวันนี้ที่บอกเนี่ยไม่ต้องมาอ้างว่าต้องสามัคคีประชาชนเขาสามัคคีกันทั้งประเทศครับแต่รัฐบาลไทยเนี่ยเสือกไปสามัคคีกับรัฐบาลเขมร